เนี่ย
ยังคิว
เจ้าไปวะ
ไปใส่
กินข้าวแล้วก่อน
จะนอนกินข้าวแรกจะสิลงไปเอาผักแหวนเอาผักแหวนค่ะ
กูไปนะ
ปลาแดงมา
ที่บ้านเสียนไปซื้อกาแฟนม
มันจะไปเลยบ่
ค่ะ
ผ่านไหม แพทย์มันทงแหม่
กาแฟนมหาดอีหม่อมได้
เออ20,000บ่
เออห้านอื่นบ่ไปไกล
ไอ้ห่านอีหม่อมกระแซบได้เอ็น
เห็ดอะไรบ่เห็ดสูตรอะไรบ่
เออมาบอกกันเลยถูกค่ะได้
ฮะงัวฮะ
ฮะ
ฮะงัวฮะ
เออ ซื้อของใครในสองถุง เป็นสองถุงว่า
ไม่เคยเลย
Thank you แพ้ได้กินยัง เป็นได้ไหน
ใช่นะ
แพ้เป็นผัก
ใส่ยาไข่บ่มีหยัง
ฮะ
บะหล่อถุง40เอาถ่าย
ปนามานอนเดียวก็มานอนพี่
นะ บ่มีหยังไข่ยุ่งกับบ่มี
พ่อแม่
เห็นบ่เขาถ่ายปีใหม่บ่ได้อ่ะ
แม่พูดแต่เดียวเดี๋ยวคน
กูไปนอนน้ำเมื่อคืนค่ะ
เห็นบ่
กินข้าวแล้วอะไรสิลงไป
ถ่ายปีใหม่ได้ไรได้ว่าไม่ได้เคยหนายบ่ไหวแบบเฮาฮอดเฮาซีสอบแบบ
คุ้มเนี่ย
จ้างประแดก จ้างแล้วประแดกใส่เลย
เอาแอปเตอร์ไปใส่อะไร ห่อนบ่
ลงกดไปนั่งทาง กดแล้ว ไป ที่เด็กจ้างหมด
จ้างบ่
ได้ประแดก ยาวเอาอย่างนี้ไหมคะ เอาเอา ง่าย
ใช่แล้ว
รู้สึกว่า
ขึ้นสามเถื่อ หลังเรื่องที่ โค้ง ทั้งเลยคนเอาเลย ไปมาเลยมาทางพวก มาถึงไหน
ไม่อยาก
ปลา
เงิน
สบายดีสบายดีพี่น้อง FC พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวก่อนไปเวียกพี่น้องเอ้ย
เด้อกินข้าวกัน
มื้อนี้ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันตอนกลางเวนพี่น้องแปลกเด้อพี่น้องมื้อนี้ว่าน้องสาวไข่เนาะพี่น้องเนาะไข่
เอาหน้าสบาย
นี่นี่บ่
จะฝากให้ใส่
ไข่
ว่า
แกงไม้พี่น้องกินตายกินหมูแท้ กำลังม้วนอยู่ แต่ซื้อพออยู่ตลาดไหน
เป็นคนหลังนะ เขาฝากได้
เดียวเดียว
ใช่
ทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ เราต้องเรื่องไม่ใช่
เฮ็ดคนหนังผมแม่โลนึง3-4 แสน
เหลือ
แสนปลายบ่ ใช่
เอ็นละโมเอ็นยังเอ็นบวกเอ็นละโม
แล้วก็หาแสน
3 แสน
ถ้าอะไรเขาคือ50,000บาท นะแต่ยังดีอยู่ แกงใส่น้ำมัน
งัวจากแม่จากมาเฮา
เอาพูดแล้ว
ไปแล้ว ทางเราค่ะ โอยนั่งไปไป ได้
เจ็บเอว
ปลูกเครื่องปลูกของพวกคือ ค่ะ
เจ็บเอว
ไข่น้ำคอ กินยาก็ได้
แถวอะไรกินไหม กินไหม
คนดูหมอร้ายหมอไปหมอ
เขาบ่ให้ป้ายา
ฝนตก
ยาดีบ้านเราเขาก็ยังบ่ได้รู้สึกสบายเลยเนาะ
ความหมายว่าโควิดมาใหม่
สองมื้อเลยนอนสองมื้อ
อุ้ย
มาเลยยังไง ตอนนี้ แม่มาแล้วก็มาเนาะ ไอ้กูก็จะ โอ้ยจะเศร้าของทำ โอ้ ใส่ระบบสั่นเลยยำทำตื่นใส่ระบบ ตั้งไว้ก่อน
จำชิซอกไปอยู่เดียว
ได้ยินกลัวเขาถิ่มมาให้ แต่มันมุ่งอ่ะ ทำกระหายเรื่อง
ทำได้มันเถาเป็นจัง
ใคร
ครับ
ใคร
จนกับเกิน
ล่างเถอะล่างอ่ะ
เอานะ
เป็นคนถือให้
ห้องไปถาม
เฮ้ย
ว่า ถามไปห้อง
มันจัก ไปหา
ฮอน
จือหนามันรู้
ยักษ์ไข่กับบริมื่นตาได้เชิงตื่นพาผ่าอยู่จัก คนตกพาหรือว่าไข่เขาลูกเขาไงไปอยู่ไหนกันไปเนาะ
น้อยให้กะให้กะมันตื่น ปัง ตับตับเจ้าตัวนี่ถึง หัว
น้ำมาก้น
กล้าขึ้น เราพาขึ้น
มันก็ตื่นกันรู้เหมือนพาผ่าแล้วกันเนาะ
เราจะก็พาพางัวเราจักก็เต็กไปเฉยแบบนี้มันเท่า แปลว่า ผีน้อยเป็นว่า พาพางัว
พาทำเอาเห็นงัว ให้คนกินเหรอแบลงห้องหัวบ่ไม่ได้ใครบ่ได้ขายแบลงห้อง ให้ใจมาให้มา เลยใจให้มาครั้งเหรอ เราอะอยากจะลงห้องได้แล้วอ่ะเราบ่ลงดอกเราอะ เราไปคนกินเราแนวอันเราบ่ให้กินเราบ่
ไอ้ก็ไปลง
เราบ่ขายดอกอ่ะ
จับหัวเลย ง่ายจะเต้าแหกกิน หมายเรื่องชัด
คนกันเนาะโอ้โหเนาะ
โอ้ยว่า
เราไปอยากพูดไปอย่างนั้น คนกับพวก เอาเราถึงให้ว่า เขาก็บอกว่าจะให้ ให้เขาไปอย่างนั้นเขาเรื่องได้
ลูกน้อย เนี่ยเองเลย
ดอกเฮ็ดจังเอาเฮ็ดที่ไหน เรื่องไหม คนไข่เลย ให้เว้ยเขา
ครับ
ใช่ ประกอบบอก
กินเห็ดกินเห็ดเบื่อ มากิน ตายมา
ไปซื้อแกงเห็ดมากิน หนัก
ตายเลย เมื่อวานตายหาวัน
แซ่บเลย
นี่เล็กเนี่ย เป็นยังกระจายบดกระจายมันกระจาย นี่ตายมันที่นี่เลย
น้ำนอนบ่เงียบแบบว่า
ก็
ออกมาแล้วแล้วแล้ว
มันมีเป็นคนไข้
นอนได้
แค่รับแบบนั้น
นอนรับได้ทางนอนได้
อยู่ในห้องแค่แน่
เพราะมันได้มันตาม
ที่ห้องไหนออกมาจากไว้
เออ แล้วบอล แล้วก็ไปถ่ายไปจะขึ้นไปจะไปถ่าย ไปบอกบ่อย
ของ รักษาผัก
เขานั่งนอน
แล้วทำจักความเหมือน
โอ้ย หนามันจะท่วมเลย
มันก็เริ่มจับกันนะ
เขาเรียนเขาเลยที่มา
มันเขาไปนอนกับร้านเนี่ย ใครที่ร้าน
จับขันโยกไว้ ไปเก็บข้าวไป
เหนื่อยปะ
แต่เก็บข้าว งานเก่า
ห้องไป เอาเออเออเออ
นั่งนี่
ซื้อมึงมาเลย ห้องไหน
ไปดมผงไทย
ฮะ
ไปดมผงไทยแบบแกะใหม่ คอบดีแล้วแบบตา
เย็น
มันเย็น แต่มันอ้าปากมันเป็นโรคแสบคอ
ต้องไปตรงไหน
ว้าวยังไม่เห็นหอยหาลงอยู่
ตาม ไม่ดูแล้ว
โอ้ย
ปิดปาก
ให้นอก
ของไทยไหนมันจะดมกว่าอยู่ใส่จะดมกว่าอยู่ใส่
แม่คุณเอาไปอีก
กันใหม่ก็อยู่นี่นะบอกว่าอยู่ได้แล้วแบบนี้เหี่ยบอกอยู่เลย
ไปนอนนำโมง ก็อยู่ลูกมาเสร็จตัวเอง มาลุกแม่ แม่มันได้รับ
มันเรื่องตั้งแต่ ถึง
ที่ไหน หลัง
ปกติเอาแบบ
ยามากิน
มันผิด
เราเห็ดเค็มไปข้างแขน เมื่อเป็นเรื่องเพาะ ประตูผ่านแล้ว
กดนะ
ใส่ห้อยใส่แขนยาวห้อยอยู่บ่ครับ
ก่อนที่ หาเย็กเย็กมัน
นี่หมูครับ
เย็บแต่จับ
เก็บมา
อย่างนั้น หาเย็บมา ตาบาดมา กัดกันมือน่ะเด็กแรงไปเบิ่ง
ขึ้น
ฮะ เขา
ไม่แผ่น
เออ อ้าวเอออีแอ อ้าวบ่แม่นได้นะคะ
แม่จะเป็นโทรไป
เอามาเลยมาอยู่แล้วว่ะเออ ทงบ่ยาวไม่ทงค่ะ พี่น้องบ่ยาวเพิ่นก็กินข้าวกินนะ
เสียงงอน
ติดลิขสิทธิ์นะ ใส่แว่นในพวกคำเทพบ่
ฮะ มันว่ามันเด็ด
โอ้ยเพลง
ใส่เอาที่นี่แหละ
เพลงบ่ได้